เอาละตัวใหญ่เลยตอนนี้โอ้โหใหญ่มากเลยเอาแกออกมาเลยแกออกมาเลยโอ้ทอดออกมาเลยทอดทอดถอดทอดเลยเออถอดออกมาเลยทอดทอดถอด สนุกแน่โอ้โหโอ้โหโอ้คหอโหโอ้โหโอ้วโอ้วโอ้โหโา้โหโอ้โหโอ้โหโอ้หอ้โหโว่าหโอ้โหอ้โหอ้โหโอ้หโอ้โหอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ตหโอ้โอ้โหอ้โหโอ้โหโอหออ้โหโอ้้้้ห S <S mm hmm. เอาใส่เลยทำไมใส่โอ้โหด้นบีตาด้วยเห็นไหมโอ้โหใส่ด้านหลังใส่ด้านหลังใส่ด้านหลังติ๊กออกมาโออ้โหอันนี้จะได้เวลาลองกันแล้วครับโอ้โหยาวมากเอาไปเที่ยงไปนู่นตอนนี้น้อยยืนยืนอยู่ตรงนั้นแหละเอาไปโอ้โห หลายคนหน่อยนะเอาไม่อยู่นะเดี๋ยวลอยไปทะเลอันดามันนะเลยไปเลยไปไกลหน่อยพอลงมาวิ่งเลยนะวิ่งเหรอวิ่งเหรอเออเดี๋ยวก่อนนี่พอแล้วไปแล้วอยากไปไปไปโอ้เตรียมตัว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 เอาไหวไหมไหวไหมไหวแน่น่ะโอ้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู วาปะวาปะวาตู้พีพีวาพีวาพีวาตู้วาตู้เอ so ่าเล่นทั้งหมด5้าคนโอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมไหวไมอะไหวไหมแน่ไหมอะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแบนึงเดี๋ยวเดราลงกันลงไหม่ะอ้าวขึ้นเลยทีเีย นักนักโอ๊ยหนักโอ้ยหนักไม่หนักไม่หนักไม่โอยโอ้โหหนักปาวตัวที่ยาว14เมตรอหยุดหยุดหอยู่กันที่ยีวหยุดดึงไว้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 